วันนี้เรามีข่าวสำคัญนะครับ นักข่าวช่องไทย NBT นะครับ ได้เข้าไปขอโทษต่อประชาชนชาวลาว โดยผ่านท่านทูตแสง สุขาธิวงศ์นะครับ ท่านเป็นเอกอัครราชทูต สปป.ลาว ประจำอยู่ราชอาณาจักรไทยครับ สบายดี สวัสดีครับ ณ เมื่อวานนี้เองเมื่อตอนบ่าย 3 โมงนะครับ ก็ได้มีการเข้าไปคารวะท่านทูตแสงนะครับ ซึ่งเป็นตัวแทนของประชาชนชาวลาวทุกคนนะฮะ แล้วก็วันนี้นะครับผมก็เลยอยากจะหยิบยกข่าวนี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็บอกกับพวกเราทุกคนนะครับ ว่ามันเป็นบทเรียนอันใหญ่หลวงเลยนะฮะ ในสิ่งที่เราจะเสนอข่าวอะไรออกไป และสิ่งเสนอข่าวนั้นนะมันส่งผลกระทบไปกับใครบ้างนะฮะ อันนี้เราก็คงจะต้องมาเล่าสู่กันฟังนะฮะ ผมเองก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับของบทความนั้นด้วยของในคลิป 12 นาที เพราะว่าทางสถานีได้หยิบยกการนำเสนอข่าวของช่อง THAI LAO together นะฮะ ออกมาชมเชยว่าเสนอข่าวได้อย่างตรงไปตรงมานะฮะ แล้วก็สร้างสรรค์นะครับ
ໃນນີ້ສື່ທີ່ມີຈັນຍາບັນ, ມີຄວາມຮູ້ຄວາມສາມາດ ໄດ້ນຳສະເໜີຂ່າວຕາມຄວາມເປັນຈິງ, ບໍ່ບິດເບືອນ ແລະ ມີລັກສະນະສ້າງສັນ. ແຕ່ກົງກັນຂ້າມ, ມີສື່ບາງສຳນັກທີ່ຂາດຈັນຍາບັນ, ຂາດຄວາມຮູ້ຄວາມສາມາດ ແລະ ກໍອາດເວົ້າໄດ້ວ່າເປັນສື່ທີ່ປາກບໍ່ດີ, ໄດ້ອອກຂ່າວ ແລະ ວິພາກວິຈານກ່ຽວກັບທາງລົດໄຟລາວ-ຈີນໃນດ້ານລົບໄປຕ່າງໆນານາ.
แต่ในขณะเดียวกันระหว่างทาง โดยหลายๆ ช่องเนี่ยได้ทำการตัดต่อ แล้วก็เอาไปเสนอข่าวกันต่อไปนะฮะ มันเลยทำให้เกิดการเข้าใจผิดต่อไปนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นช่องใหญ่เองก็ดี ช่องเล็กช่องน้อยนะ หรือคนทำยูทูบ คนทำเฟซบุ๊ก หรือคนทำติ๊กต็อกเองก็ดีเนี่ย การนำเสนอข่าวต่อออกไปเนี่ย มันส่งผลทำให้เกิดความเข้าใจผิด แล้วก็ส่งผลกระทบกับผู้อื่นนะฮะ อย่างเช่นเขาตัดต่อเอาผมไปลงติ๊กต็อก โดยคนส่วนใหญ่เข้าใจว่าผมเป็นผู้สื่อข่าวที่ปากไม่ดี บางช่องเอารูปผมขึ้นหัวคลิปนะฮะ แล้วก็ว่านักข่าว NBT เลยทำให้กลายเป็นว่าผมเป็นตัวแทนของช่องสถานีวิทยุแห่งชาติลาวฮะ ซึ่งอันนี้เป็นความเข้าใจผิดของการตัดต่อของการนำเสนอข่าว และนี้มันคือสิ่งที่อันตราย แล้วก็ทำให้เกิดความเข้าใจผิดในสังคม เพราะว่าทุกคนคือสื่อมวลชนนั่นเอง ไม่ว่าคุณจะเป็นคนทำ TikTok ไม่ว่าคุณจะเป็น YouTube นะฮะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณนะฮะ ช่องคุณสุทธิชัย หยุ่นนะฮะ ที่นำเสนอข่าวอย่างตรงไปตรงมา แล้วก็ทำให้เราเห็นข้อมูลได้ชัดเจน เพราะว่าคนส่วนใหญ่ชอบนำเสนอข่าวในสิ่งที่แย่ ในสิ่งที่ร้าย บางทีผมกลับมองคิดว่าบางคนอยากจะสร้างคอนเทนต์ คอนเทนต์ที่อยากจะให้ช่องตัวเองเนี่ยมีชื่อเสียง มีคนดูเยอะๆ จะต้องทำยังไงให้มีความรู้สึกว่าแปลกใหม่ แตกต่าง นั่นคือการบิดเบือนความจริงของข่าวนั่นเองก็บางช่องนะฮะก็ต้องขอขอบคุณ Manager ออนไลน์นะฮะหรือหลาย ๆ ช่องนะครับที่นำเสนอข่าวแบบลักษณะของการตักเตือน หรือทางด้าน Manager ออนไลน์ก็ถอดบทความแบบละเอียดนะฮะออกมาเพื่อให้ทุกคนได้เห็นได้อ่านกัน อันนี้ผมถือว่าเป็นความจริง ความจริงมันออกมาแล้วเนี่ยจะบิดเบือนจะใส่ร้ายหรือจะยกยอยังไงเนี่ยมันก็ไม่พ้นความจริงครับ เพราะความจริงเป็นสิ่งสำคัญนะฮะแล้วก็เมื่อวานนี้นะฮะผมเห็นทุกๆคนนะฮะก็คือทางคณะของผู้จัดทำสื่อนะฮะของช่อง NBT นะฮะได้ร่วมกันเข้าไปคารวะขอโทษละแล้วก็มีใจความออกมานะฮะขอเสนออ่านบทข่าวแล้วกัน แต่บทข่าวนี้ไม่ได้มาจากประเทศไทยนะครับ บทข่าวนี้มาจากสปป.ลาวครับ ซึ่งเป็นบทข่าวที่ส่งออกมานะฮะและผมอยากจะอ่านให้ฟังนะฮะในบทข่าวของสำนักข่าวลาวนะฮะตอนบ่ายเวลาบ่าย 3 โมงของวันที่ 27 ธันวา ท่านพลโทสรรเสริญแก้วกำเนิด หัวหน้ากรมประชาสัมพันธ์ พร้อมด้วยคณะ 6 ท่าน ได้เข้าพบท่านแสงสุขทิวงศ์เอกอัครราชทูต วิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ประจำราชอาณาจักรไทยที่สถานทูตลาว เพื่อมาขอโทษเกี่ยวกับการเสนอข่าวรถไฟความไวสูงลาวจีน ซึ่งสื่อของสถานีวิทยุโทรภาพแห่งชาติไทย NBT ได้ออกข่าวที่ขาดข้อมูลความจริงในวันที่ 6 ธันวา 2021 ที่ผ่านมาในรายการฟังชัดๆ ถนอมจัดให้ของท้าวถนอมอ่อนเกิดผล ได้นำเสนอข่าวที่บ่มีมูลความจริงเฮ็ดให้เข้าใจว่ารัฐบาลลาวบ่สามารถใช้หนี้จีนได้ จากการกู้ยืมเงินมาลงทุนสร้างทางรถไฟอันมหาศาล และยังดูหมิ่นคนลาวว่าบ่สามารถขึ้นรถไฟ ได้ย้อนปี้รถไฟแพงกว่ารายรับของพลเมืองลาว ในการพบเพื่อขอโทษ ท่านพลโทสรรเสริญแก้วกำเนิด ได้กล่าวแสดงความเสียใจต่อความผิดพลาดในการออกข่าวครั้งนี้ ซึ่งท่านเองในนามผู้บังคับบัญชาโดยตรงของโทรภาพช่อง NBT ได้ขอโทษท่านทูตและประชาชนลาว และยอมรับว่าเคยเกิดมีความผิดพลาดในการเสนอข่าวมาแล้วเทื่อหนึ่ง โดยตอนนั้นได้มีจดหมายขอโทษเป็นทางการว่าจะบ่ให้มีเหตุการณ์เกิดขึ้นอีก แต่มาเทื่อนี้โทรภาพ NBT ก็ได้นำเสนอข่าวผิดพลาดอีกครั้งหนึ่ง ฉะนั้นครั้งนี้จึงได้นำพาคณะผู้บริหารและนักข่าวมาขอโทษที่สถานทูตโดยตรง เพื่อแสดงความจริงใจและสำนึกในความผิดที่เกิดขึ้น และหวังอย่างยิ่งว่าจะได้รับการอภัยจากประชาชนลาว พร้อมทั้งรับปากอย่างหนักแน่นว่าจะบ่ให้เหตุการณ์ลักษณะนี้เกิดขึ้นอีก พร้อมเดียวกันนี้ ทางพลโทสรรเสริญได้ให้ท้าวถนอมนักข่าวช่อง NBT กล่าวคำขอโทษด้วยตัวเองต่อท่านทูตและประชาชนลาว และผู้เกี่ยวได้เอาพวงมาลัยกราบขอโทษโดยตรงต่อท่านทูตและประชาชนลาวทั้งชาติ และหวังว่าประชาชนลาวจะให้อภัยตนต่อความผิดพลาดในครั้งนี้ ทั้งจากนั้นท่านทูตแสงได้รับทราบคำขอโทษดังกล่าว โดยการนำเอาการขอโทษครั้งนี้แจ้งให้ประชาชนรับทราบ ซึ่งท่านทูตเชื่อมั่นว่าประชาชนลาวผู้มีจิตใจโอบอ้อมอารีจะให้อภัยในความผิดพลาดครั้งนี้ และแสดงความหวังว่าจะบ่เกิดความผิดพลาดในลักษณะนี้เกิดขึ้นอีก ในโอกาสนี้ ท่านทูตได้เน้นให้เห็นถึงความสัมพันธ์ลาวและไทย ที่เป็นเพื่อนบ้านใกล้เคียง ที่มีฮีตคองประเพณี วัฒนธรรม และภาษาปากว่าวที่คล้ายคือกัน พร้อมนี้ท่านทูตยังได้กล่าวเติมว่าต่อหน้าหากมีปัญหาบ่เข้าใจหรือต้องการข้อมูลละเอียด ก็ขอให้ติดต่อประสานมายังสถานทูตเพื่อขอข้อมูลข่าวสารที่ถูกต้องตามความเป็นจริง เพื่อเสนอข่าวที่เฮ็ดให้สังคมรับรู้และมีความเข้าใจที่ถูกต้อง ท่านทูตยังได้ยกให้เห็นความหมายความสำคัญของโครงการรถไฟความไวสูงลาวจีน ที่เป็นเส้นทางประวัติศาสตร์ และแม่นเส้นทางทำอิฐสำหรับประชาชนชาวลาว ประชาชนลาวมีความภาคภูมิใจในการเปิดการนำใช้รถไฟความไวสูงดังกล่าว ซึ่งโครงการนี้ แม่นเพื่อผลประโยชน์ของประชาชนลาว ประชาชนเพื่อนบ้าน ประชาชนอาเซียน และภาคพื้นในอนาคต สุดท้ายนี้ท่านทูตได้เน้นถึงจุดยืนของรัฐบาลสปป.ลาว ยามใดก็พยายามจะเสริมขยาย สายพัวพันมิตรภาพถึงบ้านใกล้เรือนเคียงที่ดีนำกันกับ2ประเทศ ซึ่งตัวเองในนามทูตจะทุ่มเทเพื่อแรงสืบต่อยังสายพัวพันและการร่วมมือของสองประเทศให้เจริญงอกงามยิ่งยิ่งขึ้นไป อันนี้เป็นบทความของสำนักข่าวของสปป.ลาวนะครับที่เขียนออกมานะฮะเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นแล้วเกิดขึ้นอีก และเราก็หวังอย่างยิ่งว่าเหตุการณ์อย่างนี้จะไม่เกิดขึ้นอีก ไม่ใช่เพียงแค่ช่องใหญ่ๆครับ ช่องเล็กๆ ช่องกลางๆ ช่อง YouTube ช่อง TikTok ขอให้ทุกคนเนี่ยเสนอข่าวแต่ความเป็นจริง อย่าบิดเบือน อย่าตัดต่อ อย่าสร้างคอนเทนต์ อย่าสร้างเนื้อเรื่องเพื่อทำให้เกิดความแตกต่างหรือโดดเด่น เพื่อหวังเพียงแค่อยากจะให้คนมากดไลค์กดแชร์และติดตามตัวเอง และผมก็เชื่อว่าทุกคนที่เขาเสพข่าวเขาสืบข่าวเนี่ยเขาทราบดีครับว่าแต่ละช่องแต่ละสื่อมวลชนเนี่ยเป็นยังไง ได้เสนอข่าวบอกข่าวด้วยความเป็นจริงขนาดไหน หรือตัดต่อหรือใส่สไตล์ของตัวเองเนี่ยให้มีความขัดแย้งขนาดไหน พวกเราทุกคนที่เป็นคนเสพข่าวทราบดีครับ และทั้งนี้ทั้งนั้นผมก็อยากจะฝากบอกพวกเรา เมืองไทย ประเทศไทย นะฮะ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย มันเกิดจากความที่ไม่รักสามัคคีกัน แต่ละคนแต่ละช่องก็พยายามเสนอข่าวในความคิดของตัวเอง ซึ่งอีกฝั่งหนึ่งถ้าเกิดคิดอีกแบบหนึ่งก็จะเป็นฝ่ายตรงข้าม เพราะฉะนั้นก็จะนำเสนอข่าวในสิ่งที่ตอบโต้กันไปมา จนกระทั่งมันกระทบไปถึงเพื่อนบ้าน ไปกระทบไปถึงวงนอก ก็เพราะว่าต้องการสร้างเหตุผลมายืนยันในความคิดของตนเองนั่นเอง ใครคิดเห็นที่ไม่เหมือนกัน ก็จะโจมตีกันไปมา และอันนี้แหละครับมันคือ ผลเสียที่มันเกิดขึ้นมากกว่าความสัมพันธ์ และสุดท้ายนี้นะครับผมก็คงจะฝากบอกไว้นะว่าทาง สปป.ลาวเนี่ยเขาต้องการพัฒนานะครับ เขาต้องการพัฒนาเพื่อพลเมืองของเขาให้อยู่ดีมีสุข แล้วก็ไม่ได้ทำแค่ปี 2 ปีให้แล้วเสร็จ แต่เขาทำมาเป็นเวลา 10 ปี 20-30 ปี ทำมาต่อเนื่อง จนกระทั่งเกิดโครงการดีๆนะปัจจุบันนี้ แล้วก็ทำไปทุกวัน เขาบอกกับประชาชนของเขา แต่เขาไม่จำเป็นที่จะบอกชาวโลก ไม่จำเป็นที่จะบอกคนอื่น ให้รับรู้ว่าวิธีของเขาเป็นยังไง เขามีความภาคภูมิใจในสิ่งของที่เขามี แล้วก็ดำเนินการต่อไปเรื่อยๆ แต่พวกเราที่อยู่ภายนอกเองก็ดีที่อยากจะนำเสนอข่าว นี่แหละครับคือผลกระทบของสื่อสารมวลชน เพราะว่าทุกคนกำลังสื่อสารอันนั้นไปสู่ประชาชนมากมาย ถ้าคุณสื่อสารดีๆไปหาผู้คน สารนั้นจะมีความสุข แต่ถ้าเกิดคุณสื่อสารไม่ดีออกไป สารนั้นจะทำให้ประชาชนขัดแย้งและทะเลาะกัน
ฝั่งลาวมีของดีมากมาย ฝั่งไทยก็มีหลากหลาย ลาวไปไทยมา คบหาด้วยใจ วัฒนธรรมยิ่งใหญ่ ท่องเที่ยวไปไทยลาว together ห่างกายแต่ใจไม่ห่างกัน ไปไทยมาลาวไปไหนไปกัน ไทยลาวไปด้วยกัน ไทยลาว together คุยกันตามประสาพี่น้อง มาเยี่ยมมาพ้อหน้ากัน บ้านไกลเฮือนเคียง เฮาฮักแพงกัน น้ำโขงก็ไม่อาจกั้น หัวใจของไทยกับลาว
<laughs>
ไทยคิดถึงลาว ลาวคิดฮอดไทย เมื่อใดที่เราห่າງກັນ ສົ່ງໃຈໄປຫາ นับคืนนับวัน เฝ้ารอจะมาเจอกัน ไปด้วยกันสร้างฝันไทยลาว ห่างกายแต่ใจไม่ห่างกัน ไปไทยมาลาว ไปไหนไปกัน ไทยลาวไปด้วยกัน THAI LAO together THAI LAO THAI LAO THAI LAO together. THAI LAO together.
คราวหน้านะครับ ถ้าเกิดว่าเรามีบทความอะไรดีๆ แบบนี้อีกเนี่ย เราจะมาแบ่งปันกันนะ กับช่อง THAI LAO together ไปไทยมาลาว ไปไหนไปกัน ไทยลาวไปด้วยกัน สบายดี สวัสดีครับ